โอเคก็สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะ <laughs> ครั้งนี้เราก็จะมาแกะกล่องอีกแล้วแต่ครั้งนี้เป็นไพ่ มือสอง ของญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นคือแม่งเป็นเจ้าพ่อ ของมือสองอยู่แล้วนะ แต่ทีนี้คือแม่งมี ไพ่ที่เป็นมือสองขายไปมันจะโอเคหรือเปล่านะ ก็ลองมาวัดดวงกันดูนะก็คือถ้ามันโอเคก็อาจจะมีสั่งมาอีกนะ แต่ถ้าไม่โอเคก็จบกันนะสำหรับไพ่มือสองที่ญี่ปุ่นเพราะว่ามันก็ผ่านการใช้งานผ่านการแกะกล่องมาแล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะโอหรือไม่โอยังไงนะ โอเค แกะเสร็จแล้ว มา1 2มาแล้วครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้เลยว่าแม่งจะโอเปล่าอ่ะ โอ้โหคือแม่งบางอันแม่งแกะทั้งซีลมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอออกมาก่อนนะ โอเคก็จะมีประมาณนี้เนาะ <laughs> ที่สั่งมาคือแม่งเยอะมากมาดูอันแรกกันเลยนะอันที่ผมอยากได้มายังโออยู่เปล่า ผมขอแค่ขอบไพ่มันโออ่ะ แต่คืออันนี้แม่ง อย่าบอกนะมันไม่ได้ใส่ ตัวนั้นมากูว่าแล้ว คือมันไม่ใส่ตัวสโลวีเนีย โฆษณามาทุกคน กวนตีนว่ะ มัน โอ้โหดูดิ คือแม่งกวน ขอดมกลิ่นนะ กลิ่นกลิ่นยังถือว่าใหม่อยู่แต่ขอไพ่รู้สึกว่าน่าจะใช้มาประมาณหนึ่งแล้วอะ แต่ น่าจะหายไป2ใบเนาะเป็นตัวโฆษณาอันนี้โจ๊กเกอร์นะ
4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 4 5 6 7 8 9 30 5 6 7 8 9 4 7 4 4 7 8 9 50 51 52
3 5 4 54ใบนะหายไป2ใบเนาะ ตีไปอันนี้น่าจะประมาณ เหลือ 80% นะ ตัวสโลอันนี้อีก อันนี้ก็ ประมาณ 80% เก่าประมาณนึงเลยอะ ทั้งหมดนี้ 20,000 นะทุกคน 20,000 กว่าเยนตัวนี้ยังไม่แกะนะเป็น ตัวดอทตัว อันนี้แล้วก็ตัวคายไทม์อันนี้ยังไม่แกะเนาะ ไปอย่างเร็วเลยอันนี้ ก็ เหมือนจะใช้มา ประมาณหนึ่งแล้วอะ มันเหมือนมันเอาพวกตัว โจ๊กเกอร์อะไรออกนะ จริงเนี่ยถ้าสมมติเรา spread ไพ่แล้วเราจะทำอย่างเงี้ย คือมันรู้สึกมันเหนียวแล้วอะเริ่มเหนียวเหนียวนิดนึงนะเพราะช่วงนี้ก็หน้าร้อนด้วย ตัวนี้รู้สึกยังใหม่อยู่นะทุกคน ถือว่าโอนะ อ๋อถือเป็นการรีวิวด้วยในตัวนะ มีโจ๊กเกอร์นะทุกคนโจ๊กเกอร์2ใบมีโจ๊กเกอร์2ใบ นอกนั้นไม่มีละอันนี้ก็ยังน่าจะใหม่อยู่นะ มีโจ๊กเกอร์2ใบแต่ไม่มีน่าจะไม่มีไพ่โฆษณานะทำไมมัน ไม่ใส่มาวะมีไอซีลด้านล่างเนาะ แล้วไพ่ก็ยังน่าจะใหม่อยู่แต่ตัวนี้นี่เลย โอ้ตัวนี้ถือว่าใช้มาได้ประมาณหนึ่งแล้ว anyone นะทุกคน มีโจ๊กเกอร์ครับ โจ๊กเกอร์มี นอกนั้นไม่มีตัวนี้ก็คง ไม่ต้องแกะแล้วมั้ง ตัวนี้ก็ยังถือว่ายังใหม่อยู่นะ คือถ้าแบบ อันเนี้ยรู้สึกเก่าเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้แล้วมันไพ่ยัง ปล่อยลงดีๆอยู่นะถือว่ายังโอเคนะแต่ถ้าแบบลงแล้วเป็นติดเป็นก้อนเนี่ยแบบเนี้ยคือเริ่มเป็นก้อนละ ไม่โอเลยแต่อันนี้รู้สึกหนาอันนี้น่าจะใส่มาครบนะ มีโจ๊กเกอร์นี่ไง มีไพ่โฆษณา1ใบ แล้วก็2ใบ อันนี้ทำไมใส่มาครบแต่อันอื่นเสือกไม่ใส่มา เซ็งว่ะ นี้ไพ่ล้อเลียน anyone นะอันนี้ everyone made in ไต้หวัน ไพ่กวนตีนว่ะ เฮ้ยแต่มัน เท่ว่ะ คือดอกมันเป็นสี แดงน้ำเงินหมดเลยอ่ะนี่เท่ดีว่ะของยี่ห้อนี้ใช่ไหม ฮัสสันเนาะ อันนี้ก็เหลืองแล้วทุกคน ความเหลืองนี้ให้เต็ม100เลยเนื้อไพ่ทำไมเนื้อไพ่โออะ เนื้อไพ่รู้สึกดีอะ แข็งด้วยนะ มีโจ๊กเกอร์นะทุกคน นี่ดอกไพ่ โดนไปแล้วครับทุกคน รู้สึกเฟลนิดๆนะแต่อย่างน้อยก็ได้ที่ยังไม่เคยได้นะ ถ้าซื้อแยกตัวนี้ก็น่าจะประมาณตีไปอย่างมาก 5,000 เนาะ3ตัวนี้ก็ตีไป 11,000 15,000 ตัวนี้อีก 3,000 18,000 นะทุกคน ถ้าเป็นมือหนึ่งนะ ก็บวกกับอันนี้อีก อันนี้คือยังไม่แกะนะทุกคน ก็เก็บไว้ ส่วนอันนี้ก็เอามาตัดเล่นๆก็ได้ โอเคก็คงประมาณนี้เนาะสำหรับ การซื้อไพ่มือสองของเรานะ คืออยากจะบอกว่าของมือสองนี่ขึ้นชื่อว่าญี่ปุ่นอยู่แล้วเอาของไปขายอยู่ที่ไทยทางญี่ปุ่น เรื่องการคัดแยกขยะเนี่ยคือแบบ ถือว่าดีมากเลยนะ แยกเป็นสัดเป็นส่วน พลาสติกกระดาษไม้ หรือว่าจะเป็นขยะเผาได้เผาไม่ได้ ขยะที่ห้ามเผา ขยะฝังกลบ คือแยกหมดเลยโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับซื้อไพ่มือสองของเราไอตัวนี้อาจจะไม่ได้มารีวิวเนาะ หรือว่าจะรีวิวดีวะก็ถ้าใครอยากให้ลองมาแกะดูอีกรอบนึงก็บอกมาได้นะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ